สงขลานะคุณผู้ชมครับก็เรียกว่าปะทะเดือดนะฮะเจ้าหน้าที่ปิดล้อมกลุ่มก่อความไม่สงบนะครับที่บ้านห้วยเต่านะครับที่อำเภอสะบ้าย้อยสงขลาครับคุณผู้ชมครับ ขณะที่บิ๊กต่ายนะครับไม่ตอบเหตุปะทะเดือดนะครับแต่พยักหน้าบอกรับทราบแล้วครับคุณผู้ชมครับเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาครับ เจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงนะครับสืบทราบว่ามีกลุ่ม ก่อความไม่สงบชายแดนภาคใต้นะครับเข้าไปหลบซ่อนตัวอยู่ในพื้นที่บ้านห้วยเต่าที่อำเภอสะบ้าย้อยจังหวัดสงขลา จึงได้มีการทำการเปิดปฏิบัติการเข้าตรวจค้นนะครับซึ่ง ขณะเข้าตรวจค้นครับได้เกิดการยิงประทะกันขึ้นมาสถานการณ์ในตอนนั้นนี่ตึงเครียดมากนะครับคุณผู้ชมครับ อย่างไรก็ตามครับเจ้าหน้าที่ได้มีการกันพื้นที่เอาไว้นะครับห้ามสื่อรวมไปถึงผู้ที่ไม่เกี่ยวข้องนั้นเข้าพื้นที่เนื่องจากปฏิบัติการยังคงดำเนินการกันอยู่นะครับโดยถึงขณะนี้นี่เจ้าหน้าที่เองได้มีการใช้กำลังนั้นปิดล้อมพื้นที่ควบคุมสถานการณ์อย่างเข้มงวดเพื่อกดดันและป้องกันนะครับไม่ให้กลุ่มผู้ก่อเหตุนั้นสามารถหลบหนีออกไปได้และเพื่อความปลอดภัยของประชาชนในพื้นที่ด้วยนะครับ ขณะเดียวกันนะครับได้เกิดเหตุรถหุ้มเกราะของเจ้าหน้าที่ทหารนะครับที่กำลังจะเข้าไปสมทบในพื้นที่ปรากฏว่าเบรกแตกนะครับพลิกคว่ำตกลงไปข้างทางครับคุณผู้ชมครับแบบนี้ฮะ เนี่ยครับ นี่เป็นรถรถหุ้มเกราะนะฮะ ตกลงไปที่บริเวณข้างทางครับแถวแถวหมู่สิบหกตำบลนาทวีนะครับที่อำเภอนาทวี ซึ่งเป็นเส้นทางที่โค้งนะฮะแล้วก็มีเหวลึกตลอดแนวทางนะครับ เหตุการณ์ในครั้งนี้มีทหารได้รับบาดเจ็บทั้งหมดได้แปดนายด้วยกันครับถูกนำส่งโรงพยาบาลนาทวีเรียบร้อยครับคุณผู้ชมครับขณะที่ทางด้านของบิ๊กต่ายครับพลตำรวจเอกกิติรัตน์พันเพชรนะฮะท่านเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติครับท่านก็เดินทางไปประชุมร่วมกับทางกรรมาธิการการตำรวจสภาผู้แทนราษฎรนะครับที่อาคารรัฐสภาเห็นนักข่าวไปสอบถามใช่ไหมพี่หมวย
พยายามจะถามเลยค่ะว่า กับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นยังไง ท่านเองก็บอกนะคะบอกว่าคือพยักหน้าอย่างเดียวอะค่ะผู้สื่อข่าวพยายามถามว่าได้รับรายงานเรื่องเหตุการณ์ที่บ้านห้วยเต่าไหมท่านแค่พยักหน้าไม่ตอบคำถามแล้วก็บอกกับสื่อมวลชนว่าเดี๋ยวขอเข้าไปประชุมก่อน ทางด้านกระทรวงกลาโหมโดยสำนักโฆษกกระทรวงกลาโหมก็รายงานถึงสถานการณ์ที่เกิดขึ้น ระบุว่าเมื่อค่ำวันนี้ทางเจ้าหน้าที่จากหลายฝ่ายประกอบด้วยเจ้าหน้าที่ทหารตำรวจฝ่ายปกครองได้ร่วมกันปฏิบัติการเชิงรุกเข้าควบคุมสถานการณ์และบังคับใช้กฎหมายต่อกลุ่มผู้ก่อเหตุรุนแรงในพื้นที่อำเภอสะบ้าย้อยจังหวัดสงขลา เป้าหมายสำคัญของภารกิจทั้งนี้คือความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ป้องกันให้กลุ่มผู้ก่อเหตุสร้างความเดือดร้อนและสร้างความมั่นใจว่าชุมชนจะกลับคืนสู่ความสงบเรียบร้อยโดยเร็วที่สุดการปฏิบัติการครั้งนี้เป็นความร่วมมืออย่างใกล้ชิดของทุกหน่วยงานด้านความมั่นคงเพื่อยืนยันว่ากฎหมายคือสิ่งสูงสุดและประชาชนต้องปลอดภัยเป็นอันดับแรกค่ะ เดี๋ยวถ้ามีรายละเอียดความคืบหน้าเดี๋ยวเราแจ้งให้ทราบนะคะ
ครับ โอ้โหดูสิ ตกไปแบบนี้
ค่ะ
เนี่ยนะครับ
ทหารบาดเจ็บแปดนาย
ก็ขอให้หายเร็วๆนะครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะ